เรามา ตลาดนัดพระปกเกล้านะ ในโรงพยาบาลพระปกเกล้าตลาดนัด มา ดูเสื้อผ้าอุ้ย
จะต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ
มาดูแว่นตานะ นี่ครับเสื้อผ้าเยอะแยะนะครับ ตลาดนัดพระปกเกล้ามาขาย พยาบาล ขายคน ลูกค้าทั่วไปนะ เยอะแยะนะฮะ กางเกงตัวละ200หาซื้อนะ ตลาดนัด หาดูแว่นตาก่อน เก็บโทรศัพท์ เสื้อผ้าเยอะแยะนะครับในเล่น รองเท้า มีกระเป๋า เสื้อผ้าสวยๆ สร้อยคอทองคำ ร้านแว่นตาอยู่ตรงไหน รองเท้า เนี่ยชุดชั้นใน3 ตัว 100นะ พวกชอบดมไม่เอาไปดม โซนอาหาร สงสัยจะไม่มีแว่นตาหนังจีน เครื่องประดับ สวยๆ ซื้อเข็มขัดสักอัน
100ครับ ไว้ใช้นะครับพี่มันไม่ต้องเจาะรูนะ นี่ตัดสาย
ไอ้ตรงไหนมีแว่นตาขาย แว่นตา
อะไร
ร้านแว่นตา
ครับ
ร้านแว่นตา
อยู่ตรงนู้นเลยพี่ ถอยหลังไปอีก
อ๋อโอเค
อ่าครับ มันจะอยู่ช่วงกลาง
นึกว่ามีแต่โซนอาหารข้างใน โอ้ย ไปดูแว่นตาก่อนนะ เขาบอกอยู่ข้างหน้าทางโน้น อาหารการกินเยอะแยะครับเนี่ยสองข้างทางนะ อาหารเพียบอ๋อเจอแล้วร้านแว่นตา เนี่ย แว่นตาไปให้ภรรยา
ยา อันนี้299เหลือ280ค่ะ อันละ100อยู่ด้านนู้น
ลองดูได้จ้าคุณยาวดูก่อนได้นะคะ
ไม่มีทอนเลยพี่ พี่จ๋าไม่มีทอนค่ะ
เงินไปไหนหมดวะ
ว่าจะเอาอย่างดีเลยตัวละ 399 ค่ะ
ลูกค้า ไม่มีทอน 100เดียว ไม่มีหรอกมีแค่500เนี่ย ซื้อไปก็ซื้อไป
ได้ค่ะ ได้ ลองเลนได้นะจ๊ะใส่เลนเท่าไหร่บอกได้ค่ะ ฝั่งนี้100เดียวค่ะกันแดด100เดียว
อ่ะซื้อแว่นตาเรียบร้อยแล้วครับแว่นตา ไป อยากกินเกาลัดจังเลยเนี่ย เนี่ยครับตลาดนัดโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับข้างใน เอามาขายให้ พวกพยาบาลและคนไข้นะครับ มาช้อปปิ้ง ชุดชั้นใน เสื้อตัวละ100ก็ถูกนะ เนี่ยเสื้อผ้าหลากหลาย นะครับ นี่เขาจัดโซนทางออกทางเข้า ล็อกไว้เลยนะ ไปเดินออกทางนี้ ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับป๋าโชค ชาแนล